ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หมอลักษณ์ฟันธงโพสต์เตือนสายมูทั้งหลาย อย่าหาทำสักลายมือเปลี่ยนชะตาเสริมดวง ชี้เป็นการวิปริต หนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตา มีเพียงการสร้างบุญกิริยา ด้วยศรัทธา ปัญญา สติ เท่านั้น หมอลักษณ์ฟันธงหรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์โหรชื่อดังได้มีการโพสต์รูปภาพและข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยระบุว่า คำเตือนคณะศิษย์และสายบุญในฐานะเป็นนักพยากรณ์ลายมือก่อนมาเป็นนักโหราศาสตร์ประสบการณ์กว่า 30 ปีในการสักลายมือเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตเสริมดวงเป็นการวิปริตอุตริเพี้ยนไปจากสายความรู้แห่งบูรพาจารย์แห่งสายหัตถศาสตร์มีมาเป็นพันๆปีศาสตร์แห่งการพยากรณ์ชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายมือดวงชะตาเป็นเพียงการอ่านชะตาชีวิตตามกฎแห่งกรรมที่จะแสดงผลดีหรือร้ายเพื่อการวางแผนชีวิตบริหารจัดการชีวิตนักพยากรณ์ผู้ศึกษาเรียนรู้ใช้วิชาจากบุรพาจารย์จะพยากรณ์ได้แม่นยำแค่ไหนขึ้นกับความรู้และประสบการณ์และที่สำคัญเป็นแค่เพียงผู้อ่านรหัสกรรมเท่านั้น หนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาตามหลักพระพุทธศาสนามีเพียงการสร้างบุญกิริยาด้วยศรัทธาปัญญาสติด้วยความปราณีตมั่นคงต่อเนื่องและการปฏิบัติภาวนาสมาธิเท่านั้นที่พอจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงยอมรับรับสภาพในกฎแห่งกรรม มีบรรดาพวกเพี้ยนๆที่พอจะรู้เรื่องเส้นในลายมือบ้างว่าเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ชื่อเสียงเงินทองโชคลาภแล้วเอามาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดแบบสมองสุนัขปัญญากระบือมอมเมาหลอกลวงคนมีปัญหาชีวิตโดยการอ้างว่าลงนะเขียนเส้นสักเส้นในฝ่ามือที่ไม่มีก็ทำให้มีและบอกว่าดวงชะตาชีวิตจะดีขึ้นในฐานะครูหัตถศาสตร์ครูโหรที่มีศิษย์สอนศิษย์ไปมากมายนับหมื่นคนและอยู่ในแวดวงโหรมาค่อนชีวิตขอเตือนว่าบ้าไปแล้วไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยการสักมือสักเส้นในฝ่ามือกรีดเส้นสารพัดที่จะทำที่ดีๆเพราะตามดวงมันจะดีอยู่แล้วจังหวะนั้นไปสักไปกรีดมาจึงดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นพอดีไม่ใช่เพราะไปสักเพราะไปกรีดเส้น โหรหรือหมอดูสมัยนี้มาจากไหนรุ่นหลังผมทั้งนั้นที่คิดทำอะไรเพี้ยนๆแบบนี้รุ่นครูบาอาจารย์ที่ยึดกฎแห่งกรรมอ่านชะตากรรมตามหลักวิชาไม่มีครูโหรครูหัตถศาสตร์ท่านใดกระทำกันและยาวๆไปสิ่งที่กระทำด้วยอุตริที่ว่ามานี้จะกลายเป็นอัปมงคลความลวงและความวิบัติใครจะไปรดน้ำมนต์แช่ว่านไปทำบุญหลากหลายรูปแบบลงณหน้าทองสักพระยันมงคลใช้เครื่องรางตามสายครูที่สืบกันมาทางใครทางมันมีครูประสิทธิ์มาอาจารย์ไม่พูดไม่ว่าเลยปกติโบราณของมันมีแต่นี่เล่นเอาวิชาหัตถศาสตร์มีสายครูบาอาจารย์สืบมาเป็นพันปีมาทำปู้ยี่ปู้ยำวิปริตผิดเพี้ยนมอมเมาหลอกลวงแบบนี้ผมในฐานะครูหัตถศาสตร์มีสิทธิ์มาถามและมีคนนับถือมาถามผมต้องชี้แจงให้เห็นความจริงมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่ปล่อยมั่วเละเทะไปหมดไม่มีหลักอะไรเลย คนที่บอกว่าสายวิชาเขามีไปตั้งสติคิดใหม่เคยเห็นพระรูปหนึ่งที่สักมือบอกว่าศึกษาตำราหัตถศาสตร์อ่านเอาแล้วมาประยุกต์เขียนเส้นสักเส้นเพิ่มว่าไม่มีเส้นรวยก็เขียนสักเส้นรวยแบบนี้แหละครับวิปริตผิดเพี้ยนจากสายครูมันมีครูตรงไหนผมบอกอยู่นี่ไงว่าเป็นนักพยากรณ์มา30 ปีศึกษามาทุกศาสตร์ทุกสายครูแบบนี้ไม่มีที่มีมันวิปริตไงเข้าใจไหมศึกษาให้รู้จริงก่อนที่จะทำอะไรมันต้องรู้จริง จากนั้นหมอลักษณ์จึงแนะนำวิธีการล้างอาถรรพ์ตามศาสตร์ที่ศึกษามาว่าให้ปฏิบัติแบบนี้เพื่อด้วยแนวทางการแก้ไขล้างอวิชชาโดยการพึ่งบารมีอำนาจพระพุทธคุณสังฆคุณเทวคุณดังนี้ โดยอาจารย์ลักษณ์ได้เขียนข้อความบอกวิธีแนวทางการแก้ไขในประเด็นการสักฝ่ามือว่าด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีสำหรับการสักฝ่ามืออัปมงคลอาเพศผิดหลักกรรมหลักหัตถศาสตร์ในสายบุรพาจารย์ทั่วโลกด้วยอุตริวิบัติมีแนวทางการแก้ไขเพื่อความสบายใจและล้างอวิชชาด้วยอำนาจพระพุทธคุณสังฆคุณเทวคุณ ไม่มีครูบาอาจารย์บุรพาจารย์อาจารย์ครูในอดีตย้อนไปนับพันปีในสายหัตถศาสตร์มีแนววิชาสักมือกรีดมือแบบนี้แน่นอน เพราะในเส้นทางชีวิตโหร30 ปีผมค้นคว้าศึกษาตำราหัตถศาสตร์ไทยยุโรปอินเดียจีนไม่มีครูอาจารย์ท่านใดกระทำในลักษณะแบบนี้สิ่งควรปฏิบัติถ้าหลงผิดพลาดไปสักกรีดเส้นบนฝ่ามือแล้วไปลงวิชาอะไรไว้ 1. หาภาชนะขวดไปตักน้ำพระพุทธมนต์เทพมนต์ทิพยมนต์ได้ที่ลานเทพวัดเจ้าอามบางขุนนนท์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วนำมาผสมน้ำอาบตัวล้างฝ่ามือโดยตั้งดวงจิตอธิษฐานตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาณศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์สัพพะอัปมงคลอาเพศสัพพเคราะห์ทั้งมูลศูนย์ด้วยนะโมพุทธายะแล้วเป่าไปที่น้ำมนต์อาบตัวล้างมือที่ไปสักไปกรีดกระทำต่อเนื่อง 3-9 วัน 2. ให้คุณพ่อคุณแม่ถ้าท่านยังมีชีวิตโดยกราบขอให้ท่านช่วยปัดเป่าอัปมงคลอาเพศให้หมดไปสิ้นไปแบมือที่สักให้ท่านอธิษฐานพูดล้างอัปมงคล 3. ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดถอนของยะธาพุทธโมนะเป่าไปที่ฝ่ามือที่ไปสักไปกรีดมาลบล้างอัปมงคลลองทำดูช่วยกันแชร์ไปเป็นวิทยาทานด้วยความปรารถนาดีเพราะมีผู้ไปสักมือแล้วชีวิตแย่มากมายขอวิธีแก้ไข สำหรับเรื่องความเชื่อนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลอย่างที่ทราบกันดีว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลซึ่งทั้งนี้แล้วแต่ผู้ที่เลือกจะเชื่อถึงกระนั้นโบราณว่าจิ้งจกทักยังต้องระวังนี่หมอดูดังออกมากล่าวเตือนแบบนี้ระวังไว้ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ Facebook โหนฟันธงลักษณ์เลขานิเทศมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ